วัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องนะคะ มลทกาญ พารวย มลทกาญคนเดิม มลทกาญแฟนเพจเนาะค่ะ อ่ะค่ะท่านผู้ชมวันนี้เนาะค่ะวันพุธที่ 5 มีนาคม 2568 นะคะ
อย่าหันมาทางนี้ที่สิคนรอ
คนเลาะ
ว้าวรวดเรียกน้ำว่าข้ามัน
เพราะกันนอนเฝ้าที่ยังดากรถแต่มันก็ขึ้นนั่นแค่สนะ
มันบอกฝันเกี่ยวนี่ล่ะ
อ่ะ เป็นยังไงเนาะค่ะ FC ภาพสัญญาณชัดบ่เนาะจ้า
มันออกเรื่อง ทะเบียนเรื่องบ้านเลขที่
นะ มันก็นำหาแตะเลขนั่งเฝ้ามันอยู่ซุมื้อ
นั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่ติ
ภาพชัดเสียงชัดบ่จ้า
ยังมีว่าจะขึ้น เอ้ยอันนั้นมันกันแข้งผมใน
คุณวิทยาสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ คุณ
แข้งผมนั่นไอ้ยำ
สนธยานะคะ สวัสดีนะคะ เอามานี่กะมาตามต่อตัวเลขแนวทางเซียนรุ่นเนาะคะวันจันทร์ที่ผ่านมาหลุดนะคะ FC คันมาเบิ่นเซียนเพิ่นก็บอกแล้วคันมาเบิ่นคือหลุดแน่นอนเพราะว่าเรา
ขายไข่ขี้ แต่ว่าบอกมัน เขาตีกรอบครับ เขาตีกรอบแซ่บครับ มันหมกใส่นมใส่เนยหมดแล้ว
บ่อยากจับเบิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าวันจันทร์รู้สึกว่า หลายๆอาจารย์หลายๆเซียนหลุดเนาะคะสำหรับ แนวทางเนาะค่ะวันจันทร์นะคะ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะค่ะมันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ FC ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะมักชอบก็จั่งค่อย
เดี๋ยวก่อน
นำไปนะคะนำไป
แฮมนี่ มันฝรั่งเนี่ยไอ้
พิจารณาเบิ่งเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะค่ะคันบ่มักบ่ชอบก็
เป็นน้ำเต้าหู้ครับ
เลื่อนผ่านนะคะเพราะว่าตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะเซียนรุ่นเพิ่นก็คำนวณให้ตามสูตรนะคะ
กับแฮม แฮมเท่าบาท กินแล้ว
สูตรเป็นแบบใดเนาะค่ะเพิ่นก็คำนวณให้แต่ว่าแต่ละอาทิตย์เนาะค่ะคันมันหลุดนะคะคันตัวเลขแนวทางหลุดเพิ่นก็
ง่ายคือฝรั่ง แต่ว่า แม่เอาเบิดแต่บ่ซื้อ
จะปรับสูตรนะคะปรับสูตรใหม่เรื่อยๆเนาะค่ะส่วนเพิ่นจะได้แนวทางมาฝาก
แต่แม่บ่ได้จ่ายแม่เอาเบิด
FC นะคะหลายๆคนก็
ภาพยนตร์
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะคันบ่มักเราก็แค่เลื่อนผ่านบ่จำเป็นต้องมาว่าเพิ่นนะคะยามเพิ่นให้ถูกบ่ว่าอาจารย์ใดเนาะค่ะอันนี้คือยกตัวอย่างบ่ว่าอาจารย์ใดสำนักใดคันให้ถูกก็ว่าเพิ่นดีคันเพิ่นให้บ่ถูกก็ด่าจัก
นักคน ผมว่ามักรอหำคนเห็น
แอดก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังคือต้องว่านะคะเพราะว่า
เนี่ย
เพิ่นก็เฮ็ดออกมาเพิ่นก็ให้ฟรีเพิ่นบ่ได้ให้
แกงหอยอ้อมสับหลายมันเศร้าใส่รอหำเหนือ
ซื้อให้เข้ากลุ่มแล้วก็เสียเงินแหมค่ะเพิ่นก็ให้ส่วนน้ำชากาแฟ FC มีโชคนำ อยากให้โชคก็แล้วแต่ FC เนาะค่ะเพราะว่าแอดทางแอดมินก็จะลงเบอร์โทรให้แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักแต่ละ
นี่ยังอยู่มันขึ้นหม้อพยายามมันไหลไปใส่เงี้ย เขาบ่รับเขาบ่เลี้ยงเอาเด้อ
ปู่ที่แอดไปถ่ายทำเนาะค่ะส่วนมากแอดจะไม่ให้ผ่านทางแอดนะคะกับ FC โทรหา
มันไปไหลใส่น่ะ เขาบ่เลี้ยงเอาเด้อ จะต้องเลี้ยงข่อย
เพิ่นโดยตรงเลยเนาะค่ะ
เขาบ่กินดอกซุมื้อซื้อแต่เงิน อ้าจะได้มันกินอีกแล้วห่วง
อ่ะชัดเจนแม่นบ่ค่ะเดี๋ยวนะคะ FC เดี๋ยว
แล้วก็ป่าแล้วของเรามาเป็นก็จะ
เราก็พูดคุยกันก่อนเนาะค่ะรอเซียนนะคะเพิ่นกำลัง
แต่นี่ไห้ลูกเรียกละ
รับโทรศัพท์นะคะก็รอทีมงานนำเนาะจ้ะ
ม่วงทั่วถึงกันหมด
เมื่อกี้เป็นเด็กน้อยอึดว่าสันติหมกม่วงก็ได้ มีมาสิกิน
บักม่วงกันบักม่วงน้อยสมัยตะกี้มันหน่วยใหญ่ดิ
บักม่วงสุกตะกี้กับบักม่วงนั่นเนาะคันฝนตกลมค่อยแล่นไปเก็บของเขาเจ้าเนาะคืออึดโพด
ปาดหัวเราบีบในวงลงว่ะ
เกิดมาไม่
<laughs> ถ้าให้ลมมันซัดตกแล้วแล่นไปเก็บแหมตะกี้แหม
มาคนละไม้เก็บแล้ว
เออ
เรียนไปวัดประสันก่อย
เด็กน้อย
ฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยมฝนตกย่านกะฮ้อยก็บ่รู้จักย่านย่านแต่บ่ได้บักม่วง
ถ้าบักขามก็ได้กินบักขามสมมาไว้เขา
เอาไปหนึ่งใส่ขี้เถ้าเสื้อตัว
ทุก
สมัยตะกี้
ว่าพี่
ย่างกับว่าหนึ่งคุณผมไปหากินอยู่เทิงปลายมันหมากเงิน
แม่เฮ็ดสู้กินเอามาขามส่งไปปอก
ขึ้นไปหาบีบกินอยู่เทิงปลายมันพุ่น นี่แม่ถุงยาง
ทุกมื้อนี่เต็มอยู่ติ
นี่ถุงอยู่นี่
ตะกี้อึดฮอดหมากไม่หมากไหลกินนะกินแต่หมากเล็บแมวนั่น
<laughs> เดี๋ยว
น้ำผลไม้เตี้ย
แล้วผมพูดได้
เนาะ มักเล็บแมวมักตะกบบ่
หากินมะม่วงนี่แล้วซาดนะเพิ่นกับแห้งหอมเนาะ
แล้วไหนเตี้ยเตี้ย
แม่นซุมเจ้าของผู้ใดมีต้นน่ะก็ยังว่าทานเฮียนยายบินสมัยตะกี้เนาะถ้าจอบฝนล่มปุ๊บได้ยินเสียงบักม่วงโลนแล่น
กินกับข้าวแซ่บเลยเด้อ
ก็นั่นล่ะบ่มันก็คืออึดคืออยากแท้ซั่นเดะ
เอือดตะกี้มันเอือด
แต่เขาห้วยเกียร์
เอือด
เพราะว่าซื้อน้ำเพิ่นเขาอยู่
ก็แซ่บครับสมัยตะกี้
ทุกมื้อนี่หลายว่าซั่นติโอ้
ของเจ้าของบ่ค่ะ
แต่เขาห้วยเกียร์ก็แซ่บตะกี้น่ะ
อ่ะเดี๋ยว แม่นจ้ะ เอาเว้าความเก่าความหลังเว้าสมัยตะกี้มันอึดอยู่อึดกินเนาะค่ะ FC
หุงเขาปอคอหกกับเขาตัดประตองว้ายหอม
ช่วง รอทีมงานนะคะเราก็เว้านัวหัวม่วนกันไปก่อนเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือบรรยากาศสดๆนะคะ
ตามบ้านเนาะ กูมือหนึ่งลงไปบนหอม
FC ก็แยกแยะเนาะค่ะ
เขาจะประกอบกับเขา
บ่แม่นการเฮ็ดคลิปนะคะการเฮ็ดคลิปอาจจะเฮ็ดอยู่ประมาณ
โอ้ย หนึ่งตะกี้เฮียนผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดซ่านอยู่เทิงเฮียนเด่นบ่
8 นาที10 นาทีนะคะแต่อันนี้ไลฟ์สดเราก็สิพูดคุยกันเว้าคุยกันทักทายกันไปเนาะค่ะ
เป็นเฮียนเป็นซ่านครอบครัวอยู่เทิง หนึ่งเขายังเทิงหมาแหกเขา
อันนี้ก็ พอดีพ่อค้าเพิ่นมาเว้าเรื่องสมัยตะกี้มันอึดอยู่อึดกินนะคะ
อยู่ทั้งไตสวดสวดอยู่น้ำหอม
บักม่วงอึดคักคุมื้อนี่หลาย
อันแดงเกียร์ผมได้ถอดออกมันทอด
หลายแห้งบักม่วง
<laughs>
ดอกบักม่วงได้ออกมาโทรทัศน์เนาะ <laughs> คุมื้อนี่ <laughs> ดอกบักม่วงมันดก
โอ้ กันออกก็ทัดแบบหลังคาแบบมันอิหยังกับมือวานนี่วังหัวคำส่งทุ่มหนึ่ง โกสมบ่ โก
โอ้ยพายุบ่
โกสมพิสัยบ่
หลังคาออกเลยติ
หลังคาออกเป็นลาว
อืม
อันเท่าไหร่
อันอยู่นี่20 บาทครับ
พายุฤดูร้อน อันต
อำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามเป็นบ่
โอ้ เห็นอยู่คันว่าสารคาม
ล่มไปเปรียวนั่นเมื่อวาน
อยู่แถวอยู่เลาะท่าพระนะ ท่าขอนแก่น
<laughs> FC เพิ่นว่าเว้าความเก่าแสดงว่าเฒ่าแล้วเฒ่าไปเซียนรุ่น
อืม
เฒ่าไป เพิ่นว่าเว้าความเก่าความหลังนี่แสดงว่าเฒ่าแล้วว่าซั่น
เกือบ
บ้านแล้วครับบ้านแล้ว
นั่นแหละ
เซียนรุ่นเพิ่นเว้าให้ฟังก็เลยเว้าไปนำเพิ่นแอดบ่ทันเฒ่า
ใช่สองถุงเลย
ข่าวยังหมดแล้ว
ยังสอบวันผ่านอยู่วันฮอด60
60ก่อนเขาสิยอมรับว่าเฒ่าบ่ได้เงินก่อนบ่
โอ้สองเลย
ตอนนี้ยังบ่ทันเฒ่าเซียนว่า
เนี่ย
60จังสิผ่าน
ไปบ้านพ่ออยู่มันมาหมูปะ แต่เป็นยี่เท้า
นะแต่มัน ท้องว่างบ่ได้
เท้า หนม นี่ปลา นี่
ขาดสารอาหารบ่ได้เนาะเนาะ
ใบบัว
เอาอันเป็นแผ่นมันเป็นอีหยังโรตีบ่
ก็สิกรอบกรอบแซ่บแซ่บว่าซั่น เอา
เซียนนี่เป็นจั่งบ่ถามซื่อๆเซียนมื้อนี้เป็นจั่งใดคะเซียน มื้อนี้แนวทาง
เป็นตัวอยู่ได้เสี้ยนกันเลย
แนวทางก็ เฮ็ดให้คือเก่านั่นแหล้วสิเข้าหรือสิหลุดก็บ่ทันรู้จักคือกัน
บ่ฮู้ติ
เอาเจ้าบ่ขนมเอาอันใด
นั่นแหละ
ขนมดอกบัวบ่
อยู่ผ้าเส้นปลาหำ ปลาหำหมอลูก ผ้าเส้นกับปลาหำหมอลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
จะเข้าหรือจะหลุดยังไม่รู้เฮ็ดไปตามสูตรตามแนวทาง สูตรผ้าเข้ากับเขา ผ้าหลุดกับหลุดไปนั่นแหล้ว
แม่นแม่นแม่นคือเพิ่นว่าเนาะค่ะ โบราณเพิ่นว่าบ่อึดบ่อยาก คันอึดนี่อยากว่าซั่นแม่นความเพิ่นว่าล่ะ ปุ่นบักม่วงเฮียนเซียนรุ่นแห่งดก บ่อยากบ่พากันกินสนิทตะกี้นี่ เด็ดมากินจนว่าเดะนี่เนาะเซียน ซุมหน่วยน้อยๆจั่งซี้
เป็นไงก็ล้วนครับดินแล้วมันสุกมัน
ที่พูด
แต่ว่ามันดก
หลายต้นเนี่ย
ที่ตัดเนี่ย
กินนำบ่ทันติ
หลายต้นเมื่อกี้บ่เคยมีเนาะ
เนาะ มันก็อืดแท้ฮึ ต้นบักม่วง
ต้นมะม่วงบ่เคยมีนะแต่กี้
คุมื้อนี้ในตลาดไปซื้อมาปลูกเต็มอยู่ติ อ่ะเดี๋ยวรอนะคะ มานั่งท่า เซียนเพิ่นสิกินขนมดอกบัว ขนมดอกบัวห้องทองบ่เซียน
ยังรวยหน่อยอยู่ เหลี่ยม
วันจันทร์หลุดนะคะ มื้อนี้วันพุธ มื้ออาทิตย์ก่อนกับวันพุธที่เนาะที่แตก3โต2โตเซียน
งาน เป็นวิดีโอ
หลังจากมื้อนี้เนาะค่ะได้แนวทางเซียนรุ่นแล้วนะคะก็จะไป บ้านแม่ไก่นะคะ FC บ่ก็บ่รู้ว่า
แม่นว่าวันศุกร์วันศุกร์บ่มันแตกตามสูตร
ขอหมายเลขบัญชี อ๋อขอเบอร์บัญชีของเซียนรุ่นบ่จ้าเอาเบอร์โทรได้จ้าเด้อ เอาเบอร์โทรเซียนรุ่นนะคะ เซียนรุ่นเบอร์โทรอยู่ไสล่ะเบอร์โทรเซียนรุ่น
0643
0643
985
985
794
794อันนี้คือเป็นเบอร์โทรของเซียนรุ่นโทรมาหาเราได้เด้อจ้า มาค่ะมา FC ว่านึกว่าสิบ่มาหาเซียนรุ่นสันมาคือเก่าเหรอจ้ะ จันทร์พุธศุกร์นะคะเราจะมา นอกจากแอดสิติดธุระแต่ว่าขันแอดบ่ได้มาก็จะมีทีมงานมาคือเก่านะคะ ขันแอดติดธุระแอดก็บ่ได้มาทีมงานก็มาคือเก่าเนาะค่ะสำหรับแนวทางข้ามโขงของเซียนรุ่นนะคะส่วนรัฐบาลไทยปล่อยออกไปแล้วเด้อจ่าย FC เหลือแต่3ตัวเนาะค่ะ3ตัวใจเย็นๆนะคะเพราะว่าจะบ่เอามา ร่วมกันกับ
ครับเล่า
ข้ามโค้งตำล่าเนาะค่ะนอกจากจะเป็น สรุปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะถ้ามือนั้นมันตรงกันนะคะ <coughs> เซียนบอกไม่มาค่ะวันนี้เราบ่ทันว่าอยู่ด้วยจ้ะ <laughs> เซียนละว่าจักจะมาบ่มาไปเราก็คำนวณตามสูตรกับ FC พิจารณาเอาเนาะจ้ะ เพิ่นก็บ่รู้คันสิเพิ่นว่า 100% ค่ะ <laughs>
มันใจมัน
แนวทางเซียนเราบ่ให้เต็มร้อยจักเที่ยแล้วมี70 80สูงสุด90มันบ่ค่ะเซียน
งาน
บ่มีเต็มร้อยจักเที่ย สำหรับเซียนรุ่นเนาะค่ะ FC เก่าๆจะเข้าใจจะรู้ดีนะคะ
แต่วานสิมาคักๆเนี่ยมันว่ามาให้เฮาเนาะ
หมายถึงหยุดลง เอาเซียนสิเศร้าลงสมะ
ไป
FC คือว่าเซียนสิหยุดลงบ่นะ
มาบ่ได้ว่านะ
เซียนบ่ได้ว่าบ่แม่นเพจปลอมบ่ค่ะ เดี๋ยวนี้เพจปลอมเซียนรุ่นอาละวาดเป็นรูปหน้าเซียนรุ่นนางพอวออยู่บ่แม่นเซียนรุ่นเซียนรุ่นเราบ่มีเพจเด้อจ้า
เย็บ
FC
เย็บที่ยังอยากได้อยู่ก็สิเฮ็ดให้คือเก่านั่นล่ะ
เฮ็ดไหนคือเก่าล่ะพิจารณาเอาเนาะค่ะเซียน
บ่อยากได้แต่จังสิเซาเฮ็ด
ผู้อยากได้เพิ่นก็อยากได้คือเก่า เห็นในเฟซค่ะ <laughs> ปลอมแล้วนะคะ <laughs> ถ้าเห็นในเฟซเฟซปลอมเนาะค่ะ
เรื่องรุ่นบ่มีฮอตเฟซเรียนไปบ่เป็น
มีแต่รูปเซียนรุ่นเต็มอยู่ตีอันที่รูปเซียนรุ่นนั่นเฟซปลอม
เขาเจ้าเรียกกระแสซื่อๆดอกค่ะ FC ถ้าอยากให้ชัวร์นะคะการติดตามเนาะค่ะสำหรับแนวทางเซียนรุ่นอยากให้มั่นใจอยากให้ชัวร์เนาะค่ะก็ให้เบิ่งใน YouTube นี่แหละค่ะบ่ว่าจะเป็นมลทกาญสพาโชค นะคะแล้วก็จะมีสุรศิลป์โชคชัยน้องเบลนะคะ YouTube นะคะ แต่ว่าถ้าเพจถ้าเฟซส่วนมากเนาะค่ะ FC ก็จะสับสนว่าอันใดเพจจริงอันใดเพจปลอมเพราะว่าตอนนี้เพจปลอมที่เป็นมลทกาญคนเดิมไลฟ์นะคะ แล้วก็ ขอแจ้งเตือนเลยว่าเพจ Facebook ที่เป็นเซียนรุ่นน่ะปลอมหมดเลยเซียนรุ่นเราบ่มีนะคะ เราบ่มีเพจมีเฟซเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือ อธิบายให้ FC ฟังนะคะ ส่วนแนวทางของเซียนรุ่นกับเมื่อนี้เนาะค่ะเซียนเพิ่นก็คำนวณให้ตามสูตรนะคะเพิ่นก็ว่าจักสิมาหรือมาบ้าจักสิเขาหรือบ่เขามันเป็นแนวทางเนาะค่ะการเป็นจังตามสูตรคำนวณตามสูตรแล้วมันหมุนมาตกลงตามตัวเลขที่เซียนให้มันก็3โตวคือจังวันพุธก่อนนั่นล่ะค่ะ FC เจอน้องคลิปอ่ะ น้องคลิปเอา สวัสดีจ้า คุณ ทูมี ผู้บ่เห็นตัวเลข <laughs> ยังบ่ทันได้ปล่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวเซียนรุ่นแล้วกินขนมของกันแล้วแล้วกินน้ำก่อนนะคะ FC เดี๋ยวเราย่างมาค่ะ
แสดงว่าพ่อมันเสียความบอก ไม่เอา ไม่ว่าตัวที่ขา
<laughs> แอดมอนใส่หมวกคือน้องหญิงน้องหญิงได้เนาะค่ะ <laughs> โอ้น้องหญิงน่ะเหรอ
โอ้ยเนาะ
โอ้ <laughs> คุณครับ
เจ๊ตังตกใจคือกันเจ๊ตังก็ใส่หมวก
เบิ่งคือเก่าจ้าสั่น
เจ๊ตังก็ตกใจ
<laughs> อุ้ยเพิ่นงามเด้แสดงว่านั่นเด้เพิ่นงามเด้หั่นน่ะ
ฮะ ฮะ โอ้ติ
โอ้
ก็นึกว่า
บ่แม่นน้องหญิงน่ะเพิ่นงามเด้
มาต้มสวย
จ้า ผิวขาวสวย <coughs> ไปเซียนรุ่น แนวทางนะคะสำหรับแนวทางเซียนรุ่น
เอาเลยบ่เอาก้อนเลยบ่
จ้า เพิ่น ไลฟ์สดอยู่พุ่นอยู่นะ
สวัสดีครับ FC
เดี๋ยวใจเย็นๆ
เดี๋ยวนิดนึง
เซียนมาฮอดแล้วก็หวัดดีแล้วเด้
มาตีกวนละ
ถ้าตีได้หลายรอบก็ได้นะเพื่อน
<laughs>
เรียกว่ารอเพื่อนนะ
เซียนรุ่นหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ FC
ดีค่ะ
คน
สำหรับแนวทางเนาะเซียน แนวทางวันจันทร์รุดเนาะค่ะ
รุดไม่เป็นท่ามันมีฮอตเลขวิ่ง
สวัสดีค่ะเซียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้
เซียนรุ่นว่ารุดไม่เป็นท่าบ่มีฮอดเลขวิ่งติ
รุดครับรุดเนี่ย
นี่ล่ะคันมันสิบ่มาเนาะค่ะเซียน แต่ว่ามันก็เป็นตามสูตรเนาะ จักสิว่าจั่งใดติ
มาสุงวดเพิ่นกับที่อันนั้นแล้วเนาะ
บ่เซียนเราก็ว่าอยู่คันออกเบิ้นเนี่ยคือบ่ถูกอยู่แล้ว
มาจับเทียบที
เซียนเราบ่
ค่ะ
จับเลข เบิ้น
คันเบิ้ลมือนี่ก็คือแปดๆเด้อคันมันเบิ้ล
มื้อนี้คันแม่นเบิ้นติ
แม่นเพราะว่าบ่จับเลย
แต่ว่าบ่จับ
บ่จับ
เว้าให้ฟัง
บ่ให้ฟัง
คันมาเบิ้นมื้อนี้ก็คือ88เนาะค่ะเซียน
แปด
แต่ว่าอาทิตย์ก่อนนี่3ตัว2ตัวกับวันพุธนี่เด้เนาะค่ะ
วันพุธหรือวันศุกร์ล่ะ
วันพุธ
สามตัววัน พุธบ่
ค่ะ
ได้สองมืออยู่ อาทิตย์วันหนึ่ง <laughs> หลุดมือหนึ่ง
หลุดมื้อหนึ่ง
โอ้มันเข้าสามมีบ่คือมัน
หลุด หลุดหลุดหลุดหนึ่งแม่นบ่
มันอาทิตย์นี้ตัวมันหลุดไปบ่แม่นมันก็มาอาทิตย์นี้นี่ล่ะบ่แม่น
หลุดวันจันทร์บ่
วันจันทร์มื้อนี้วันพุธตัวบ่แม่นบ่
จ้า
อาทิตย์วันหนึ่งเต็มอาทิตย์อยู่ผ่านอยู่
ทั้ง3ตัว2ตัวเนาะ
งานอาทิตย์วันหนึ่ง
อ๋อ
ผ่านหมดทุกมื้ออยู่
ก็บ่
ตำลาวเซียนรุ่นวันนี้
แต่ว่าอาทิตย์นี้ หลุดไปแล้วมื้อหนึ่งละแต่ว่ามื้อนี้
มื้อนี้ต้องเข้า
พยายามเฮ็ดนะมันเข้าอยู่นี่ยังอีกสองมื้อ
ยังใส่สูตรเก่าแม่นบ่ค่ะเซียน
<laughs> ผสมไปเลย
โอ้มื้อนี้คือ
เอาสูตรเก่าอย่างไว้นำเอาผสมเฮาปรับนำเด้
ต้องปรับสู่กับเพิ่น
แม่นปรับ
ปรับให้มันออก
ให้มันมาเข้าของเฮานี่ละ
ค่ะ
ปรับให้ถูกเนาะ
ปรับ นำสูตรเก่านำ
จ้า
มันเอาสูตรเก่าบ่ได้ตลอดแล้วมันไหลไปเรื่อยเนาะเลขเนาะ
อืมถ้ามันเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนไป
แม่นเฮาก็ต้องปรับนำ
ค่ะ
แต่ว่าก็ฟังมื้อนี้คันมันเบิ่นเซียนก็ว่า88แต่ว่าเซียนก็บ่จับให้
มาจับให้
เพราะว่าจะบ่เขียนลงใน ใบแนวทางให้แต่ว่า
แม่นเลขเด่นมันมื้อนี้มันมี5มี8มี1มี2หั่นน่ะ มี0นำ
เซียนคัดออกมาให้
เอามาเด่นแค่2ตัว
จาก4โตว
แม่น
จับมา 2
เมื่อเที่ยววินในหันก็ได้มันก็สิเป็นหลายตัวคือเก่าน่ะก็วินก็ได้
เดี๋ยว FC จะ ลงทุนหลายเนาะเด่นตัวใดก็จำมัน
เด่น8กับ 1 ดึงมา8กับ1
8 กับ 1จับคู่เลย
จับคู่มื้อนี้
นี่คือบ่มีสมมุติเขียนเนาะ
เอาเป็นสูตรผสมไปเลยเนาะ จับคู่ก็มี41
จับคู่มี41จดนำเด้อ FC
41 01
01
51
51
81
81
ติดหนึ่งนี่คันสูตรเก่านี่มันสิมาล่างเด้อ จะเป็นล่าง ตอนนี้เป็นสูตรปรับบัดนี้มี05
05
54
54
08
08
26
26
68
68
28
28
83
83
84
84
3ตัว
3ตัว
183
183
184
184
583
583
854
854
641
641
684
684
เจาะ2ตัวไปวงกลม
อะไรนี่นะ เจาะตัวใดจ้ะ
เจาะ41
41
01
01
51
51
05
05
54
54
26
26
83และ84
83และ84 3ตัวเด็ดค่ะเซียน
3ตัว เรียนหมดจับให้ ตาม ตัวเลขที่เจาะนี่ละ
เด่นให้หมดเลย
เนี่ย
อันนี้ก็เป็นแนวทางของเซียนรุ่นเนาะ ข้ามโขง วันที่5 มีนาคม 2568เนาะจ้ะ
เนี่ย มือนี่แหละแนวทางมีเท่านี้ละ
สำหรับเซียนมักพิเศษตัวใดจ้ะ
นัก41 51
ตัวเซียนมัก
แม่น
41กับ51
41 51 05
05
83 84
83แล้วก็84สิมีหาคู่ตัวเซียนมักพิเศษ
คู่ แม่น ก็คาดว่า บนกับล่างเด้
ค่ะ
ค่ะ
คันมักล่างนี่ก็สิ มี41 51 01บนกับ83กับ84น่ะที่มักคาดว่าสิมาบน
เดี๋ยวรอดูตัวเลขของเซียนนะคะท่านผู้ชม
ตามตัวก็จับให้ตามนี้นะ
นี่เนาะ อันนี้คือ ตัวอาจารย์ใหญ่เลยดินี่
สูตรบน เราก็เขียนงามค่ะ
ต้นฉบับ
ต้นฉบับ
พี่น้อง
อุ้ยเราลายมืองามเดี๋ยวเด้อคอยเบิ่งทีละกล่องเนาะ
สวยสวย
นี่ของ
ดูแต่ละกล่องพี่น้อง
ลายมือของเซียนนะคะ ไม่ได้เอาเล่มเอาอัน กระดาษ A4 มา คันสิเอาอันเจ้าของเขียน FC ก็บ่เห็นลายเส้นเซียนเพิ่นก็สิบ่เชื่อนะ
ต้องมีของแถมบ่ค่ะ
อ่ะให้ดูชัดๆนะคะ คันสิ ให้เซียนจับมันก็สิอยู่ไกลโพด
ตำลาวของเซียนลุนนะคะ วันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2568 เด่น 8 รอง 1 นะคะ
ชัดเจนบ่จ้าเอาแคปเด้อชัดไหมชัดไหม
จะได้เข้ามาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องนะคะ 41 01 51 81
ตัวเบิ่ง จะมาให้เบิ่งมื้อนี้
05 54 08 และก็26 68 28 83 84 3 ตัว 183 184 583 854 641 แล้วก็ 684 นะคะ ตัวที่เน้นจะเป็นตัวที่วงกลมนะคะท่านผู้ชม
แป๊บนึงนะเจ๊อ่ะเดี๋ยว
นี่ค่ะ
เอามาใกล้ๆเต็มจอมันบ่เต็มบ่ค่ะ
ยังบ่เต็มอีก
อันนี้ได้ไหม เอาแคปหน้าจอเด้อ FC อ่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเล่มนี้นำ มันไกลค่ะ
ตัวหนังสืองาม สบาย
อันนี้ค่ะ
น้อยนิดนึงไม่เป็นหยังพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ขยายเอา
เห็นชัดบ่เนาะจ้า FC
พี่น้องแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมนะคะ
เอา FC เพิ่นว่า
สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนลุน
รูดตัวใดจ้าเซียนตัวเดียว
ตัวรูดป่ะ
วันนี้
จ้า
รูดแปด
รูด 8ให้เซียนจับมันอยู่ไกลจ้าเอาเซียนลองจับอย่างเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้เอา
แปด รูดแปดก็ได้
AC กระดาษ AC มา
รูดแปดก็ได้ รูดหนึ่งก็ได้
เนี่ยคันเซียนบ่จับก็สิบ่เสียเด้บัดนี้
ติดมาให้
FC แอดจับก็คือเก่าเพราะว่ามันตัวเลขมันอยู่ไกลเนาะเจ้เนาะ
ค่ะ
เราบ่ได้ลืมเอากระดาษ AC มา <coughs> ขอแค่เห็นตัวเลขเซียนไม่จับไม่เป็นไรเนาะค่ะ FC ย่านมันบ่ชัดไหม
พี่น้องก็แคปหน้าจอเอาพี่น้องก็ขยายเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะ
แต่ก็ชัดเจนเนาะ
ได้อยู่ซ้ำนี้กับพี่น้อง ผู้ใดตาดีก็ถือสามตัวเด้อมื้อนี้เด้อ
ที่เขาซ้ำตัวเลยที่
แม่นมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ค่ะเซียนมื้อนี้
90% อยู่ดอก
โอ้ หลายได้มื้อนี้
90เด้อพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลข
อุเทีย 70 80
แนวทางของเซียนลุนนะคะวันนี้นะคะ มั่นใจ
แต่
90%
แม่นหลายกุเทียแล้ว70 80นึงเด้
แสดงว่าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้จะมีโชคนะคะท่านผู้ชม
เซียนเราบ่ให้เต็มร้อยจักเที่ย
อยู่ในหันละจักสิคู่ใดคือกันบ่ฮู้คือกัน แต่ว่าคิดว่ามั่นใจอยู่ดอกว่าสิเข้าอยู่
ก็บ่แน่มาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเซียน
คาดว่ากันว่า
เบิ่งอีกจักรอบก่อน
ชุดติดหนึ่งคาดว่าสิมาล้างมื้อนี้ ชุดติดแปดคาดว่าสิไปบน ยังว่าให้
มีตัวมากที่สุดบ่คะเซียน
ดูมากที่สุดติด41 กับ51
แม่น โอ้41 กับ51เน้นไปล่างบ่คะ
ล่าง เป็นล่าง83กับ84นี่
ค่ะ
มันไปบน ตอนนี้แล้ว <laughs> ตามที่คันเป็นเซียนมา
เป็นตัวเน้นว่าติ
คันเซียนมากติ ก็ตามนี่
นั่นแหละแถวเทิงละ3ตัวก็ได้
ค่ะ
183 184 583นั่นแหละ ไปตามสูตรมันเนาะ
ค่ะ คำนวณให้
แต่เก่ากันมันมาสูตร ที่มันเคยเขาหนึ่งนี่มันสิเป็นล่างนะ
อืมคันเคยเข้าหนึ่งสิเป็นล่าง
แม่น
เบิ่งหลักร้อย สังเกตหลักร้อยนะแม่นบ่
สังเกตหลักร้อยเอา
แต่ว่าแปดเซียนก็จับไว้หลักร้อยอยู่
เดี๋ยวนี้มันเริ่มสลับปรับปนแล้วคือ41สิมาขึ้นเป็นบนครับว่าจากกัน41ขึ้นมาเป็นบนตัวนี้สิมาเป็นหลักร้อยนี่
ตัวไหนคะ
หกนี่แหล้ว
โอ้
641 541ไปจั่งซี้แล้ว
ค่ะ
841ไปจั่งซี้ละ
ฟังเด้อพี่น้องเด้อตัวบ่ได้เขียนนะเธอมากก็ลอง
แม่นมันสิหลายตัว
นั่นไว้พิจารณาไว้นะคะ
กัน41ขึ้นมาเป็นบน มันสิเป็น641 841 541ไปจั่งซี้ละ
ค่ะ ค่ะ เป็นความมั่นใจนะคะของเซียนลุนนะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชม ก็ 90% มั่นใจมากนะคะ วันนี้ขอให้3ตัวแตกเนาะเซียนขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมครับ